ชาวบ้านสุดทนร้องสื่อหลังถูกนายทุนฮุบที่ดินป่าสงวนเกือบ สามร้อย ไร่ไปขายให้ข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ ชาวบ้านทรายเงินยื่นหนังสือหลักฐานการซื้อขายที่ดินบนป่าเขานกว่า ซึ่งป่าสงวนแห่งชาติพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ หมู่ เก้า ตำบลเขาชัยราช อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ให้กับสื่อมวลชน หลังถูกนายทุนในพื้นที่ลักลอบนำพื้นที่บนป่าเขานกว่าขายให้กับข้าราชการระดับสูงโดยในหนังสือสัญญาซื้อขายได้ระบุลงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายที่ดินว่างเปล่า ยี่สิบเจ็ด ไร่ในราคา ห้าแสน บาท พร้อมมีการวางมัดจำตามสัญญาไว้ สองแสน บาท แบ่งชำระที่เหลือ สามแสน บาท งวดแรกวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และงวดที่สองชำระเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจตามคำร้องเรียนของชาวบ้าน พบว่าขณะนี้ที่ดังกล่าวถูกใช้ปลูกทำสวนยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมัน และมีการถางพื้นที่ไว้อีกไม่ต่ำกว่า สองร้อย ไร่ ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าพื้นที่ป่าสงวนกำลังถูกบุกรุกที่ดินบนป่าแห่งชาติ ถูกบุกรุกมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม การที่เจ้าหน้าที่รัฐมาใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ครองเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลถือว่าผิดกฎหมาย จึงอยากฝากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ง้าวกวนอูรายงาน